สวัสดีค่ะน้องกร
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ค่ะวันนี้คำแก้วพาท่านผู้ชมมาตามต่อความฝันของน้องกรเนาะในโค้งสุดท้ายค่ะงวด 16 กันยายน
ค่ะ
68 น้องกรก็บอกว่าฝันแล้วเนาะค่ะพรุ่งนี้ค่ะเลขก็จะออกแล้ววันนี้ก็มาตามต่อความฝันให้เนาะค่ะน้องกรฝันโค้งสุดท้ายนี่ฝันวันไหนคะ
ฝันได้2 วันแล้วค่ะ
ได้2 วันแล้วค่ะเดี๋ยวให้น้อง
ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ฝันอะไรอีกเลย
ค่ะ คำเพียวก็ไม่ได้มาถามเนาะเห็นน้องกรไม่ค่อยสบายด้วย
<laughs> ค่ะ
ค่ะแล้วอาการป่วยเป็นยังไงบ้างคะ
เริ่มหายแล้วค่ะ ก็เหลือไอนิดหน่อย
ค่ะ เหลือไอค่ะ
โอ้2 อาทิตย์เต็ม
<laughs> น้องเกียวก็เลยคิดว่าน้องกรไม่ค่อยสบายไม่ได้มาถามจนเมื่อเช้าน้องกรบอกว่า จะเอาโค้งสุดท้ายไหมน้องกรฝันแล้วนะค่ะ
<laughs>
ก็เลยค่ะแล้วก็เลยถ่ายกันเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะเล่าเลยค่ะว่าฝันว่ายังไงบ้าง
ค่ะน้องกรฝันเห็นไอ้คางคก เป็นคางคกเผือก เป็นคางคกเผือกตัวเป็นสีขาว
ค่ะ
สวยมากแล้วก็มันไม่เล็กเหมือนคางคกธรรมดานะตัวมันใหญ่ ตัวมันใหญ่ประมาณเนี้ย
อืม
ใช่ค่ะ แต่มันเป็นคางคกเผือก อยู่ในบ้าน
ค่ะ
อยู่ในบ้านน้องกรเลย แล้วทีนี้พอเราเดินอยู่ในบ้านแล้วทีนี้เหมือนเขาเรียกว่าอะไร เหมือนมันหงายอยู่อ่ะ
ค่ะ
เหมือนหงายท้องอยู่แล้วก็แขนขาก็เด้ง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 อยู่
อืม
น้องกรก็เลยว่ามันนานเนาะก็เลยว่าโอ้คางคกตัวนี้มันเป็นไรทำไมมันพลิกตัวไม่ได้
ค่ะ
มันพลิกตัวไม่ได้แล้วทีนี้ทำไมแต่ว่าคางคกทำไมมันสวยทำไมมันเป็นเผือกอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
มันเป็นสีขาวอย่างนั้น ก็เลยว่าสงสัยเจ้าแม่คางคกหรืออะไรที่ไหนหรือเปล่าในความฝันก็ยังพูดนะ
ค่ะ
ว่าเป็นพญาคางคกหรืออะไรที่ไหนหรือเปล่า ก็เลยเอามือไปจับ
อืม
ให้เขาคว่ำให้เขาเดินได้ค่ะ ให้เขากระโดดได้อ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ คว่ำเขาเลยทีนี้ก็เหมือนว่าคว่ำจะเห็นเลขปกติคนเขาจะดูเลขตรงท้องนะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะแต่ว่าเหมือนคว่ำแล้วเห็น
ท้อง อืม
ใช่
เห็นอยู่ตรงไหนคะ
เหมื อนช่วยชีวิตเขาแล้วเขาให้เลขอะไรสักอย่าง
ค่ะ
<laughs> เห็นอยู่ข้างบนต
หลัง
ัวหลังเขาเพราะว่าเขาเป็นสีขาวเราก็เหมือนมองเห็นชัด
ค่ะ
ใช่ค่ะเขาเป็นสีขาวเป็นเผือกก็เห็นเป็นเลขไอ้149
อืมค่ะ
เห็นเป็นเลข149เลยนะแล้วทีนี้ก็พอเห็นเลข149แล้วก็เลยนั่นแหละเขาก็เลยกระโดดไปเลย เหมือนช่วยเขาแล้วเขาก็กระโดดหนีไปเลยค่ะ
อืม
ใช่กระโดดหนีไปเลยแล้วก็เลยว่ากระโดดหนีออกจากบ้านเราไปเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็เลย ตื่นเลยทีนี้ก็ยังมืดอยู่นะคะที่ตื่นยังมืดอยู่
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็เลยมาคิดว่าจะตีเลขอะไรนะ
ค่ะ
<laughs> จะตีเลขอะไรก็เลยคิดว่าขามันกับแขนมันนะน้องเด้งน้องเด้งอยู่อย่างนี้เนาะแต่ว่าเราก็เห็นเลขแล้วนะแต่ว่าพอมาตีแขนขาแล้วก็ตีเป็นตีตามตัวที่ฝันค่ะมันก็
ค่ะ
เหมือนว่าจะตีไปเป็นเลขเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ใช่
น้องกรณ์อ่ะฝันว่าคางคกเข้าบ้านเข้ามาอยู่ข้างในบ้านเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเห็นก็คือคางคกตัวใหญ่ สีขาวเผือกไม่ใช่สีดำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะน้องกรก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมตัวสวยจังแต่พอมองไปก็เห็นว่าเขาหงายท้องอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาหงายท้องก็แขนขามันก็จะ
ใช่ค่ะเขาสลัดแขนสลัดขาเขาต้องเด้งอยู่ค่ะ
ค่ะมัน ค่ะ น้องกรก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมอยู่อย่างนั้นก็เลยไปช่วยพลิกให้คว่ำลงเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเดินได้กระโดดได้ก็พอพลิกคว่ำลงมาปุ๊บก็เห็นเลขตรงหลังก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ 149 ค่ะ
149 ค่ะน้องกรก็ฝันแค่นี้หลังจากกระโดดได้เขาก็ไปเนาะ
ค่ะ
แล้วน้องกรก็เลยคิดว่า จะตีเลขอะไรเห็นคางคก แล้วน้องกรก็บอกว่า คางคกก็ไม่6ก็9 ค่ะแล้วทีนี้ก็ไปเห็น
ใช่
ทั้งแขนทั้งขาดุกดิกดุกดิกอยู่ก็เป็น4เนาะแขนสองข้างขาสองข้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เป็น4คางคกตัวหนึ่งน้องกรก็เลยว่าเอ๊ะตีไปตีมาพี่ทำไมมันเหมือนเลขที่หนูเห็นแล้วล่ะ
หนึ่งตัว ใช่
ค่ะก็เลยไม่ได้ตีเพิ่มเนาะค่ะหรือถ้าใครเคยฝันเห็นคางคกมันออกเลขอะไรก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่น้องกรนั้นไม่ได้ตีเพิ่ม น้องกรเอาเลขอะไรบ้างนะคะ
ก็ตีเลขบ้านเลขที่50กับตีเลขที่เห็นตรงหลังเขา149แล้วก็กันเป็น146ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเอาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ
ค่ะ
คางคกน่ะเข้าบ้านน้องกรบ้านน้องกรเลขที่50บ้านเลขที่50เนาะค่ะแล้วเลขที่น้องกรเห็นก็คือ149 9กับ6ก็ต้องกัน146ด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าใครจะ ตีเลขไหนเพิ่มเติมก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกน้องกรหน่อยเนาะ
จ้ะ
ค่ะบางคนก็ตีคางคกเป็นเลข6หรือไม่ก็เลข9เนาะ ค่ะก็1ตัวก็น่าจะ1ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วก็ จะตีหรือไม่ตีก็ได้เพราะว่ามันมีเลขให้เห็นอยู่แล้วเนาะค่ะน้องกรเห็นชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่จ้ะ ค่ะ
ค่ะก็ เข้ามาในบ้านเลขบ้านก็ทิ้งไม่ได้เนาะ
ทิ้งไม่ได้ <chuckles> อยู่ในบ้านเลย
ค่ะ แต่ ค่ะมันอยู่ในบ้านเนาะค่ะเลข50ก็ออกไปประมาณ2งวดก่อนนู้นเนาะที่ออก50กับ52เนาะ
จ้ะ
ค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเลขออกแล้วมันก็ออกอีกได้ขนาด65แล้วก็ยังมาออก56 ได้เลยเนาะ
ใช่ <chuckles>
ค่ะก็ไม่แน่ค่ะงวดนี้เลขก็สวยงาม พี่ไปขอโชคศาลปู่ตาเนาะก็ได้เลข075อยู่ตัดเลขมันก็ได้0550เหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็มีอีกหลายท่านค่ะที่ฝัน50แม่นุชอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลายท่านอยู่
กลัวจะออกอยู่นะเพราะว่า
ก็ ฝาก
ฝันเห็นคางคกในบ้านถามแม่ แม่แกบอกว่า ถ้าเกิดว่า สัตว์อะไรที่มันเหมือนประมาณว่าเขาเรียก สัตว์ที่มันโชคลาภอะพวกสัตว์โชคลาภพวกคางคกพวกกบพวก
อืม งู
หิ่งห้อยพวกงูพวกอะไรเขาเรียกสัตว์โชคลาภ
ค่ะ
ค่ะนั่นแหละได้เข้าบ้านใช่
ถ้าเข้าบ้านอ๋อมันจะเกี่ยวกับเลขบ้าน
ค่ะ
ก็เป็นความเชื่อว่าหลายๆคนก็คิดแบบนี้เนาะ เห็นไหมเวลาเราดูโซเชียลเนาะมีงูเข้าบ้านอะไรเงี้ย
ใช่
คนก็จะไปคอมเมนต์ถามเลขที่บ้านก่อนเลย
ใช่
เวลางูเข้าบ้านหรือขึ้นรถขึ้นอะไรเนาะเขาก็จะถามหาเลขที่บ้านก่อนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ฝันว่าคางคกเข้ามาอยู่ในบ้าน ค่ะแล้วพอน้องกรเห็นเลขปุ๊บเขาก็กระโดดออกไป
เขาไปเลยค่ะ
ออกจากบ้านไปเหมือนมาให้โชคเนาะ
ใช่ จ้ะ
มาให้โชคมาให้น้องกรเห็นเลข
ค่ะ
ค่ะ ก็ตัวเลขก็สวยงามอยู่เดี๋ยวคำแก้วก็จะเอาเลขต่องวดของน้องกรขึ้นให้ท่านผู้ชมดูด้วยเนาะให้ท่านผู้ชมเปรียบเทียบเลขต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้าย
จ้ะ ค่ะ
ค่ะน้องกรได้เสี่ยงโชคอะไรไว้บ้างไหมคะงวดนี้
น้องกรชอบ50ค่ะ
ชอบ50ได้ซื้อลอตเตอรี่บ้างไหมคะ
มีค่ะ <laughs> ค่ะ
อ๋อซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะก็ขอให้ถูกเลขตรงๆปังๆอีกเนาะในงวดนี้ค่ะ
จ้ะ
ก็นอกจาก50แล้วซื้ออะไรอีกไหมคะ
ยังค่ะ
ซื้อแต่เลข50
ค่ะ
แล้วเลขที่เห็นน้องกรไม่ชอบเหรอคะเลขที่เห็น149 146นี้
เลขที่เห็นน้องกรว่าจะไปต่างประเทศ <laughs> พวกนี้
อ๋อ เราจะลองเที่ยวต่างประเทศดูค่ะก็ขอให้น้องกรสมหวังเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอให้ได้ค่าเครื่องบินไปกลับ
<laughs>
ค่ะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องกรอวยพรให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะงวด16 กันยายน68นี้
ก็งวด16ที่จะถึงนี้ก็คือก็ทุกคนก็ต้องเสี่ยงโชคกันเนาะ
ค่ะ
สมมุติ น้องกรเนาะถ้าเกิดว่าเราฝันน่ะเราฝันก็คิดว่า เวลาฝันน่ะเหมือนตั้งใจฝันทุก เหมือนตั้งใจที่จะฝันมาเล่าทุกความฝันเลยนะเพราะว่าแต่ว่าเวลาวันไหนที่ไม่ขอให้ตัวเองฝันก็ไม่ฝัน
ค่ะ
แต่ถ้าวันไหนที่ยกมือไหว้แล้วให้ฝันหน่อยนะว่าจะเล่าให้ FC ฟัง จะได้ให้ออกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็ฝัน
ก็ อืม
ก็คือฝันเป็นเรื่องเป็นราวให้เราจับใจความได้ง่ายๆก็เลยว่าอยากให้
อืม
FC ที่ชมน้องกรก็คือมีโชคมีลาภไปด้วยกันค่ะ
ค่ะขอให้ถูกหวยรวยเงินเนาะในงวดนี้ค่ะขอให้ทุกท่านสมหวังจากการเสี่ยงโชครวยๆทุกคนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนกันค่ะพวกเราก็ชอบตัวเลขเนาะ ถูกเลขจะถูกนิดหน่อยถูกเท่าไหร่ก็ดีใจหมดเนาะที่เราซื้อถูกเนาะ
ใช่ค่ะ จ้ะ
ค่ะขอให้ทุกคนสมหวังค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องกรมากๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางแล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ